สวัสดีค่ะแนนซี่สมัยและรายการคืนฟ้าใสนะคะ วันนี้นะคะนับว่าเป็นงานการกุศลนะคะ ฟ้าใสช่วยภัยใต้ค่ะ เราก็มาจัดมินิคอนเสิร์ตนะคะ อุ่นเครื่องนะคะ พร้อมกับมีงานประมูลของรักรอบโลกแนนซี่รอบสองนะคะ เพื่อนำสมทบทุนนะคะ เพื่อไปช่วยภาคใต้ค่ะ คนไทยเราก็ช่วยกันนะคะ งานวันนี้นะคะเราก็จัด อุ่นเครื่องนะคะที่ซีคอนสแควร์บางแคค่ะนะวันนี้เรามีศิลปินมากมายเลยค่ะที่มาช่วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามีศิลปินที่มาอันดับแรกเลยค่ะ คือสามใบเถาค่ะ เดี๋ยวขอเชิญน้องๆมาเลยนะคะอาลูกเข้ามาเลยลูกนี่มาชุดแรกนะคะ มาพร้อมกับเจ้าของค่ายอ่าอ่าอ่าน้องแมวเหมียว
ค่ะ
นะอ่า
แมวเหมียวค่ะ
เหมียวเหมียวจะแนะนำศิลปินในค่ายว่าไงอ่ะ
อ่าก็คือว่าค่ายเพราะพิงการดนตรีนะคะ
จ้ะ
คือเปิดเปิดอัลบั้มแรกเลยก็คือน้องสามใบเถา
จ้ะ
ก็มีน้องสวยจังพี่สาวคนโต
อ่าใช
แล้วก็น้องสร้อยมุกคนที่สอง
่ สร้อยมุกลูก
แล้วก็น้องแสนดีนี่เล็กล่าสุด
อ่าน่ารักจ้ะ
ค่ะ คือก็เอามาช่วยพี่แนนซี่เอามาโชว์ แล้วก็มาโปรโมทผลงานเพลง
ใช่
พวกเราทั้งทั้งค่ายก็มียังจะมีหนูพิมพ์อีกคนหนึ่ง
จ้ะ ก็มีเยอะนี่แล้ววันนี้มาหรือเปล่า
ใช่ มาค่ะกำลังมา
กำลังมาอ่ะ
แล้วก็สามใบเถาเนี่ยตั้งใจมาว่าเราจะมาช่วยพี่แนนซี่
จ้ะ
ช่วยคนใต้ของเราค่ะพี่
ใช่แล้วก็เอาเงินที่เราสมทบทุนเนี่ยเนอะไปช่วยคือภาคใต้ตอนนี้ก็คือเหมือนกับแบบว่าก็เป็นแผ่นดินไทยของเรานั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะเราก็สงสารเด็กบางทีพ่อแม่ถูกฆ่าน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างคือเป็นกำพร้าด้วยแล้วก็ยากจนด้วยเราก็มาช่วยกัน
ค่ะ
นะคะอย่างของน้องแมวเหมียวเนี่ยนอกจากจะมีสามใบเถาในสังกัดแล้วทราบว่ามีศิลปินมากมายเลย
ก็มีน้องใหม่ก็คือหนูพิมพ์ตอนนี้ถ่ายมิวสิกวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พิมพ์
นี่ไงคะมาแล้วอ่าหนูพิมพ์เข้ามาเลยลูก
ใช่อาพิมพ์เข้ามาเลยลูก อ่าอ่าว่าพิมพ์น่ารักมากอ่าอ่าอ่าพิมพ์อย่าบังแสงอ่ะ
นี่ไง สวัสดีค่ะกับลูก
สวัสดีค่ะ
อ่าพิมพ์แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ หนูพิมพ์เพอพิงค์นะคะก็วันนี้อัลบั้มชุดแรกนะคะ
ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ ยังได้อีกค่ะ
ยังได้อีก
ค่ะแล้ววันนี้พิมพ์จะต้องโชว์ในงานเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ มาโชว์ในงาน
ใช่ใช่นะคะก็แล้วสามใบเถานี่วันนี้จะโชว์เพลงเด็ดๆทราบว่าขนมาเพียบเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะจะหาดูได้ที่คอนเสิร์ต ฟ้าใสช่วยภัยใต้เท่านั้น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอัลบั้มขายดีมาก
ค่ะ
นะอ่ะ
แล้วก็ผลงานเพลงของน้องๆก็
ใช่
มาแรงเหมือนกันด้วยเพลง อ่า หนูขอดังด้วยคน
อ๋อ
แล้วเพลงเด็ดๆก็คือแม่เราเท่านั้น
อ๋ออุ้ยเพลงนี้ดีมากนะได้ฟังเสียงแล้วเพราะมากนะก็คือคือศิลปินดาวรุ่งนะคะซึ่งกำลังมาแรงเลยนะคะแล้วก็น่ารักทุกคน
ค่ะฟัง ฟังแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ
นะอ้าวจะให้น้องๆฝากผลงานเพลงก่อนที่ขึ้นเวทีดีไหมคะ
พวกเราสามคนสามพี่น้องสามใบเถาก็มาจากเมืองเพชรบุรีนะคะ หนูก็ต้องขอฝากในชุดอัลบั้มขอหนูดังด้วยคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะถ้าใครอยากดูผลงานของพวกหนูนะคะสามใบเถาก็เข้าไปดูทาง YouTube ได้เลยค่ะ ก็พิมพ์ว่าศิลปินสามใบเถาก็จะขึ้นให้ทุกเพลงเลยนะคะ
ค่ะ
หรือใครอยากติดตามผลงานของพวกเราเข้าไปดูทางแฟนเพจสามใบเถาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไป
มีเพลงเพราะๆมันมันทั้งงานเลยนะคะช่วยกันสนับสนุนพวกเราด้วยนะคะ ขอหนูดังด้วยคนนะคะ
อ่าฝากด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มาโครงการช่วยภัยใต้ค่ะก็เป็นโครงการน้ำใจนะคะ
ค่ะ
ก็ฝากให้ทุกคนนะคะ
ค่ะ
ช่วยร่วมกันด้วยนะคะ กับพี่น้องชาวใต้ของเรานะคะ ก็ขอบคุณและฝากผลงานน้องๆ
ค่ะ
แล้วก็ฝากผลงานหนูพิมพ์เพาะพิงค์ด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คือค่ายเพราะพิงการดนตรีก็เป็นน้องใหม่
อืม จ้ะ
แล้วก็จะพยายามผลิตผลงานที่ดีให้กับแฟนเพลงทุกคนได้ฟัง โดยเฉพาะแล้วก็
ได้
จะเน้นที่สุดเลยว่าเราคนไทยไม่ว่าจะเป็นคลื่นลูกใหม่ลูกเก่าก็
อ่า จ้ะ ตอนนี้คลื่นลูกใหม่เกิดขึ้นเยอะใช่
ก็จะจะช่วยกันใช่ค่ะ แล้วก็อยากฝากพี่แนนซี่ไว้ด้วยว่า
จ้ะ จ้ะ
ขอที่พี่แนนซี่ให้โอกาสน้องๆสามใบเถาแล้วก็หนูพิงแล้วก็เพราะพิงการดนตรีได้มา
ค่ะ ค่ะ
โชว์ผลงานที่นี่
ค่ะ
ค่ะ แล้วเจอกันที่บนเวทีนะคะ
แล้ววันนี้จะมีเดินแฟชั่นของประมูลด้วย
ใช่หูน่ารักมากเดี๋ยว
ใช่ เดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยแหละถือของเดินประมูลกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แนนซี่หนูหนูหนูจะขึ้นไปเดินแฟชั่นด้วยได้ไหมเอาเหรอ
<laughs> ได้ ทุกคนขึ้นหมด
เอาเหรอ
งั้นเดี๋ยวเราตามไปชมบรรยากาศในงานกันเลยค่ะเย
ค่ะ
้ เราพร้อมที่จะคืนกำไรให้สังคม จากการจัดงานการกุศลที่ผ่านมา กับวิกฤตการณ์น้ำท่วมที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ฟ้าใสช่วยภัยน้ำท่วม ช่วยเหลือเด็กและสตรีที่โลกลืม กับคอนเสิร์ตการกุศลที่บ้านพักฉุกเฉิน งานประมูลของรักรอบโลกของแนนซี่ มอบโชคให้น้องพิการ มูลนิธิศรีสังวาล และอีกครั้งกับฉลองครบ ยี่สิบ ปีแห่งบริษัท เอ็น เค Express Travel และ Nancy Production ร่วมใจช่วยภัยใต้ กับคอนเสิร์ตการกุศลครั้งยิ่งใหญ่ในรอบปี ฟ้าใสช่วยภัยภาคใต้ เพื่อพี่น้องเราที่ประสบความเดือดร้อน พบดารานักร้องศิลปินจากทั่ววงการที่ผนึกกำลังและร่วมใจกัน ชมการแสดงต่างๆบนเวที ชิงของรางวัลมากมายในณโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง เลียบทางด่วนรามอินทราจองบัตรได้แล้ววันนี้ค่ะ สนับสนุนโดย ฟื้นฟูสุขภาพ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร น้ำพลูคาว ผสมสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ด้วยวิธีการสกัดที่ทันสมัย ผ่านความเย็นด้วยระบบ Diffusion Processing สั่งซื้อสินค้าหรือสมัครสมาชิกฟรีได้ที่คุณแมน ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด เจ็ด แปด แปด เอ็น เค Express Travel ขอนำท่าน นมัสการแล้วไหว้พระเก้าวัดที่บาหลี ชมสวนพระวิษณุที่อยู่บนหน้าผางดงามตระการตา วัดธนากิลับเทพแห่งฮินดู วัดบาตวนบูชาองค์เทพวิษณุ วัดนามาดะริมแม่น้ำเป็นที่รวมของสามวัดสามศาสนา และองค์พุทธมหาปรินิพพาน เทมพักสิลึง นมัสการเทพเจ้าที่วัดเบลตาล ถ้ำช้างบูชาพระพิฆเนศเทพเจ้าผู้ขจัดอุปสรรค ชมวิหารกลางมหาสมุทรทานาลอด วัดเมงวี วัดแห่งสามภพสามโลก ภูเขาไฟกินตามณี ไร่กาแฟชะมดเหนือระดับน้ำทะเล แปดร้อย เมตรที่งดงาม ลิ้มรสกุ้งมังกรริมหาดจิมบาลัน ชมโชว์แสงสีเสียงที่เกวากา ช้อปปิ้งให้จุใจที่ Discovery Mall และ Kuta Square เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านไปสัมผัสดินแดนแห่งสวรรค์บนพื้นพิภพแชงกรีลาและเมืองมรดกโลกลี่เจียง ชมเทือกเขาแห่งเทพเจ้าเหมยลี่ ที่สูงเสียดฟ้าปกคลุมด้วยหิมะขาวบริสุทธิ์ ขี่ม้าชมธารน้ำแข็งหมิงหยง และ สิบสาม ยอดเขาโอรสแห่งสวรรค์ ชมฝูงจามรีที่งดงาม ดอกไม้หลากสีบนทุ่งหญ้าที่เขียวขจี วัดต้นแบบพระราชวังโปตาลาที่ทิเบต เมืองกลางหุบเขาเตอชิง เขตจงเตี้ยน ที่มีทุ่งหญ้าและทะเลสาบอันงดงาม พร้อมสัตว์ป่านานาพันธุ์ ขึ้นกระเช้าลอยฟ้าชมภูเขาหิมะมังกรหยกที่ลี่เจียง เมืองมรดกโลก นมัสการ พระแม่กวนอิมพันมือเพื่อความเป็นสิริมงคลแห่งชีวิต พิเศษแถมเที่ยวคุนหมิง นครแห่งฤดูใบไม้ผลิ ชม โชตการตา ริมรส ขนมจีนข้ามสะพาน ช้อปปิ้งสินค้าทิเบตและยูนานในราคาถูก ยี่สิบ สายแรกเท่านั้นในราคาพิเศษ โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 ถึง หก ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านสู่เวนิสตะวันออกเอเชียใกล้แค่นี้ นำท่านเที่ยวเวเนเทียน นครเวนิสแห่งมาเก๊า เนรมิตนครเวนิสมาไว้ที่เวเนเทียน ชมท้องฟ้าจำลองสีครามที่งดงามตระการตา นั่งเรือกอนโดราพร้อมเสียงขับกล่อมจากนักร้องประจำเรือ ล่องแม่น้ำชมทัศนียภาพสองข้างทางของนครเวนิส ในบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติก ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดเจ้าแม่กวนอิม เที่ยวโบสถ์เซนต์พอล อดีตอาณานิคมของโปรตุเกส ช้อปปิ้งย่านเซนาโดสแควร์ เที่ยวมาเก๊า แถมเซินเจิ้น มาบุญครองจีน ช้อปปิ้งสินค้ามากมายที่รอวู ในราคาพิเศษสุด ยี่สิบ สายแรกเท่านั้น ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 ถึง หก ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว ก็วันนี้นะคะเราก็มีศิลปินเพื่อชีวิตนะคะ คุณเลิศนนท์ศิลาเจ้าของต้นข้าวดนตรีสวัสดี
สวัสดีครับ
นะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยจะมาโชว์เพลงด้วย
ใช่ครับ
พร้อมกับวง
วันนี้มาคนเดียวก่อน เดี๋ยววันวันที่หนึ่งนี้เจอกันแน่นอน
อ่าวันจริง
วันที่หนึ่งนะฮะ เจอกันแบบเต็มวงนะครับ
อ่าแล้ววันนี้ทราบว่าจะมาเป็นพิธีกรด้วย
พพิธีกรจำเป็นด้วยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
บนเวที
ร่วมงานกันนะฮะ วันนี้เรามาช่วยเหลือสามชายแดนจังหวัดภาคใต้นะครับ
อ่า ใช่
กับงานวันพิเศษพิเศษกับ ฟ้าใสช่วยภัยใต้นะครับ
ช่วยภายใต้ใช่
นำโดยพี่แนนซี่นะฮะ
ค่ะ
วันนี้เรามาร่วมด้วยช่วยกันกับคนไทยด้วยกันนะ
อ่า
มาส่งกำลังใจให้กับพี่ทหารหาญนะฮะ ส่วนไหนที่พวกเราพอช่วยกันได้เราก็จะช่วยกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้เจอกันแน่นอนฮะกับผมเลิศนนท์ศิลาพร้อมกับวันที่หนึ่งนี้เจอกันรูปแบบเต็มวงฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
แล้ววันนี้เรามีพิธีกรภาคสนามมาด้วย
ครับ
นะแล้วก็มีน้องหลายๆคนวันนี้เรามีกล้องหลายตัวมาเพื่อ
ใช่ มีศิลปินดารามากันเยอะเลยวันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันครับ
ช่วยกัน ใช่ วันนี้งานเราเนี่ยก็เลทไปเพราะว่า รถติด
ครับ
สองซีคอนเนี่ยบางทีเราอยู่แถวนั้นค่อนข้างไกลแต่คนเต็มห้างเลยคุณเลิศ
อืม ครับ วันนี้มีกำลังใจเยอะอยู่แล้วนะฮะ
คุณเลิศมีอะไรจะฝากให้พี่น้องภาคใต้ซึ่งกำลังชมรายการเราอยู่ค่ะ
ครับผม ครับผมในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกันนะฮะ ทุกๆท่านเลยฮะที่กำลังชมรายการอยู่ณตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ท่านสามารถที่จะส่งเป็นกำลังใจก็ได้หรือว่าส่งเป็นทุนทรัพย์ก็ได้เนาะ
จ้ะ
แล้วก็มาร่วมกันเราเราจะมีสิ่งของมีของรักของหวงของศิลปินดารา
ใช่
มาประมูลกันด้วยนะฮะรายรายได้ส่วนนี้
แล้ววันนี้เรามีเรามีนายแบบนางแบบมาเดินโชว์ของประมูลด้วย
ใช่ น้องๆหนูๆมากันเพียบเลยฮะ
เอ่อเพราะว่างานประมูลครั้งที่แล้วประสบผลสำเร็จ
ครับ ครับ
แต่วันนี้เนี่ยดิฉันขนผ้าเงินผ้าทองของสะสมมาประมูล
อืมฮะ
อ่านะคะ
ครับ
ก็วันนี้คุณเลิศก็จะมาเป็นพิธีกรด้วยนะมีพิธีกรหลายคนเดี๋ยวมีดีเจเสิร์ชอยู่ทางนู้น
ครับผมฮะ ครับ โอเคเลยฮะ
นะคะอ่างั้นเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบงานกัน
ครับผมฮะ เชิญครับ ไปเดี๋ยวพร้อมๆกันเลยฮะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับทางทางซีคอนบางแคที่ให้พื้นที่สำหรับพวกเราด้วยฮะ
ปรบมือต้อนรับพี่จิ๋มซาร่าด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่จิมซ่าด้วยครับ
สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ อุ้ยไมค์ดีมากเลยอ่ะ เออไมค์ทำให้ฉันเสียงสวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่จะมี ของที่เราประมูลในวันที่หนึ่งมิถุนา
น้องเดินแบบแล้วก็ จะถือสิ่งของเพื่อการประมูลช่วยเหลืองานการกุศล
แล้วตอนนี้ถ้าพี่จิ๋มไม่ได้เอาสิ่งของมามีใครจะประมูลดิฉันไหมฮะ
มี
เอ๊ะ
มีอะไรที่อยู่ในตัวหยิบออกมาประมูลได้
นี่
อย่าท้านะ
พี่พี่จิ๋มเขามีของดีนะมาประมูลเนี่ยเดี๋ยวสักครู่จะรู้ว่าพี่พี่จิ๋มมีอะไรดีมั่งนะฮะ
งั้นอย่าท้าพี่กันเลยดีกว่า ฮะ
สวดทรงองค์เอว
ฮะดีทุกส่วน
ผิวสวยเพราะว่าเมื่อกี้เห็นทานกาแฟแล้วบอกว่าโอ้โหนี่ฉันทานอยู่พอดี
ใช้ได้หมด
กาแฟขี้ชะมดหรือเปล่าจ๊ะ
ครับวันนี้ก็จะมีสิ่งของรักของหวงจากศิลปินนะครับที่เอามาร่วมประมูลกันด้วยนะครับซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันแถลงข่าวแล้วก็วันที่หนึ่งมิถุนายนจะเป็นวัน
สุดยอด ครับ วันจริง
งานคอนเสิร์ตการกุศล
ครับ
ที่
โรงเบียร์เยอรมันตะวัน
โรงเบียร์เยอรมัน แดงรามอินทรานะครับวันที่หนึ่งมิถุนายนกลางวันนะฮะกลางวัน
แดงด้วย ครับผมตั้งแต่บ่ายโมง
นะครับ ฮะ
นะ
ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปแล้วก็เราจะมีบัตรจำหน่ายด้วยนะครับ รายได้ส่วนนี้เรามอบให้กับพี่ทหารหาญสามชายแดนจังหวัดภาคใต้นะครับนะ
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้คุณน้องไม่ต้องรีบนะ
สามชายแดนจังหวัดภาคใต้ถูกไหมเนี่ย
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โอเค
ครับผมฮะ
อ่า
ก่อน
ครับเดี๋ยวช่วงนี้เชิญชมกับพี่จิ๋มซาร่าโชว์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ
นะคะค่ะสวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
ใช่ว่าฉันจะโง่งม อดกลั้นใช่ว่าฉันจะเฉยชา หนึ่งในคำสอนและบรรพชนสืบมา นำพาพวกเราก้าวไป แผ่นดินแม่ผู้มีแต่ให้เรา พระคุณใหญ่ยิ่งยิ่งกว่าสิ่งใด แทบไม่ต้องถามประเทศชาติให้อะไร เป็นไทยคนไทยต้องตอบแทน ข้าคือคนไทย ไม่เคยลืมชาติพันธุ์ จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย ขอเสียงคนไทยหน่อยค่ะ จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณ ก็เป็นคนไทย เงียบขรึมใช่ว่าฉันจะงง อดกลั้นใช่ว่าฉันจะเฉยชา เป็นไงต้องต่อแล้วบรรพชนสู่ฟ้า ก็พาพวกเราก้าวต่อ แผ่นดินแม่ผู้มีแต่ให้เรา พระคุณใหญ่ยิ่งยิ่งกว่าสิ่งใด ถ้าไม่ต้องถามประเทศชาติไทยอะไร เป็นไทยคนไทยต้องตอบแทน ใครเต้นได้เดี๋ยวให้ขนมค่ะเร็ว จบเกมสักทีพ่อคุณไม่ต้องรอลุ้นเชื่อเธอฉันเปิดใจ เสียดายยอมรับก็เสียดาย หล่อดีด้วยว่าไม่ละลายใจ โหวตให้ช่วยแล้วก็ช่วยไม่ได้ตอบอย่างน้อยใจว่าไม่รัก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  เป็นคำตอบสุดท้าย เป็นคำตอบ